กี่ต้นนะครับ
ต้นเดียว
แล้วอันนี้ด้วยไหม
ไม่ครับต้นเดียว
อ๋อ ปกติคือจะมีลูกอยู่เนาะ ทำอะไรกินก็คือต้องมาเก็บต้นนี้ อันนี้โดนตัดไปละ มีอยู่ต้นเดียวทั้งหมดใช่ไหม ครับ อันนี้โดนตัดเป็นที่เท่าไหร่ครับ
3 วันที่แล้วน่ะ
ครับ
วันที่3ที่28 2 หรือ29
ทั้งบ้านนี่มีกี่ต้นนะเนี่ย
หลายต้นอยู่หลังบ้านแต่นี่ต้นนี้มัน
แต่อันนี้มันอยู่หน้าบ้านเนาะ
เลยตัดง่าย
อืม เอาแล้วรู้ตัวไหมว่าใครเป็นคนตัด
มาลูก
ไม่เห็นเนาะ
ก็เลยถามคนข้างบ้านว่าใครมาตัดต้นมะละกอเขาเรียกว่า มีบักนึงมันเป็นบ้าเขาเรียกว่าเพราะว่าบ้านหลังนั้นมันก็ตัดมาหลังแรกอ่ะ
อืม ครับ
เขาไปตัดในบ้านเลยนะหลังแรกนะ
ที่ไม่ได้ไปบอกว่าอันไปใส่ร้ายเขาเนี่ย
ครับ
ขาดข้อมูล
ก็ได้ อยากหูตัวมันย้อนเป็นไผ่น่ะนะ
ถ้ารู้ตัวนี่คือจะทำยังไงฮะ
จะไปแจ้งพ่อหลวง
โอ้
อืม
ถึงขนาดนั้นเนาะ
เพราะมันหยุดของอยู่ในบ้านไงมันเขา
ครับก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเรา
มันตัดอยู่นอก ใช่ แล้วก็เลยตัดทั้งสองเลยขาด
อืม มันไปแค้นอะไรกับต้นมะละกอเนี่ยมันเจาะจงที่ต้นมะละกอเนี่ย
บ่รู้คือกัน
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแกล้งนะครับ แต่มีเฉพาะหมอที่ดูแลคนไข้ที่เขาเคยดูแล พวกจิตเวชว่า ความประพฤติของเขารุนแรงขึ้นแต่ ตอนนี้คนที่ว่าตัดมะละกอยังไม่มีใครมาแกล้งผมนะครับ
แสดงว่าเรารู้ตัวคน
ก็พอรู้นะครับ เพราะว่าทางคุณหมอแกก็มี รายชื่อที่เขาเข้าบำบัดตามระยะเวลา ของคุณหมอเขา
นี่คือประวัติในการ ป่วยทางจิตเวช
มีส่วนครับคือประวัติเคยมีและก็มันไปเกี่ยวข้องกับสุรากับยาเสพติดด้วย
นี่ก่อเหตุอย่างนี้เราจะมีการมาตรการ อะไรของหมู่บ้านอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้มาตรการ ที่อำเภอและ กลุ่มของ โรงพยาบาลผู้นำในชุมชนกำลังเริ่มว่าคัดกรองคนที่จะเข้าบำบัด แต่บังคับบำบัดตอนนี้ สถานการณ์ของอำเภอยังไม่ได้สั่งโดยตรงว่าต้องเอาไปที่ไหน คือไม่มีที่จะให้เขาไป ถ้ารุนแรงตอนนี้ก็คือแค่ได้ส่งแค่อำเภอแล้วก็ ตำรวจส่งไปแล้ว มันก็ไม่มีที่ให้เขาอยู่ตอนนี้มีปัญหาคือที่ให้เขาอยู่ โดยเฉพาะ เดือนนี้ ที่อำเภอที่ โรงพยาบาลส่งเสริมโรงพยาบาลส่งเสริมก็ไม่มีคุณหมอ อย่างบาง โรงพยาบาลส่งเสริมมีหมอแค่คนเดียวจะเอาคนบ้าไปนั่ง ใครจะดูแล ชีวิตคุณหมอ เพราะว่า
หมายถึงว่าหมอนี่คือเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
หมอ ผู้หญิงครับ แล้วเวลาส่งคนป่วยคือขั้นรุนแรงเราไม่มีปัญหาสำหรับขั้นรุนแรงที่ว่า ทำร้ายแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ความหมายก็คือไอ้คนเนี้ยมันเคยไปก่อ
ชาวบ้าน
ไปหมายถึงว่าไปก่อกวนจะไปขอยาขออะไรอย่างเงี้ย
เคยครับ ขอยา ขอเป็นยานวดยาหมอกลัวครับไอ้คนทีนี้
ทางหมอก็กลัว
อันนี้เรามีหวั่นเกรงไหมเพราะว่าครั้งนี้ครับเขาถืออาวุธ ไปไล่ฟันต้นไม้ในอนาคตเราหวั่นจะไปทำร้ายคนหรือเปล่า
หวั่นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดยังไงเนาะเพราะที่ผ่านมาพวกผมเคยยึด อาวุธของแกเลย อาวุธ มีดเป็นอะไรที่เป็นอาวุธยึดหมด ทั้งหมดเลย